วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วของการเดินทางนะครับ มากำแพงเพชรนะครับ ก็ต้องแวะไปทานก๋วยเตี๋ยวชากังราว ต้องบอกว่าบะหมี่ที่นี่เนี่ยเขาอร่อยมากนะครับผมมองว่าบะหมี่ชากังราวกับบะหมี่สุโขทัยเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากบะหมี่สุโขทัยคือเขาแค่ใส่กุ้งแห้งเพิ่ม อันนี้เนี่ยไม่มีกุ้งแห้งนะครับ แต่ว่าบะหมี่ชากังราวที่กำแพงเพชรร้านที่เราไปทานเนี่ยเขาทำเส้นเองนะครับ แล้วเส้นเขาหนึบมากๆเนาะ
รสชาติวิธีการปรุงก็จะใช้มะนาวค่อนข้างแท้ ถ้าเทียบกับบะหมี่สุโขทัยแต่ยกให้บะหมี่กำแพงเพชรบะหมี่ชากังราวคือสุดยอ
ใช่ก็เดี๋ยวเราขึ้นอินเสิร์ตรูปให้แล้วกันนะครับว่าไปร้านไหนยังไง
ด
ครับข้างหลังเราก็คือน้ำตกคลองลานนะครับนี่ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยลูกสูงอยู่ข้างบนโน่นน้ำตกคลองลาน นะครับที่อยู่ด้านบน ด้านหลังเราก็ เป็นน้ำที่ไหลลงมา ใครที่มานะครับผมเขาจะแยกจุดไว้เลยนะครับระหว่างจุดทานข้าวกับจุดแวะถ่ายรูปนะครับซึ่งผมมองว่า เขาจัดโซนได้ดีนะ ก็นั่งกินข้าวริมน้ำนะครับสบายมากเลยตอนนี้ ข้างหลังนี่คือน้ำตกคลองลานนะครับเราสามารถที่จะเดินมาจุดชมวิวได้ใกล้ๆอย่างนี้เลยนะฮะตรงนี้โอ้แต่ค่อนข้างจะเปียกนิดนึงนะครับ
นี้เราอยู่ที่ช่องเย็นนะครับผมซึ่งช่องเย็นเนี่ยเป็นจุดตัดระหว่างกำแพงเพชรกับจังหวัดตากนะฮะ ถนนที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีป้าย สัญลักษณ์ติดอยู่นะครับว่าเป็นช่องเขาขาด ว่าเป็นช่องเย็นนะครับแต่ว่าผมก็จะว่าน่าจะโดน น้ำเซาะไปนะครับก็เลยพังอย่างที่เห็นข้างหลังนะครับตรงนี้ก็เลยไม่มีป้ายนะฮะตรงนี้ช่องเย็นนะครับขับรถขึ้นมาเนี่ยจากด่านเนี่ยก็สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาทีนะครับ โดยประมาณระยะทางเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 30 กว่ากิโลนะครับ จากจุดตรวจนะ ก็ระยะทางขับมา ได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้อันตรายทางไม่ได้ชันมากนะครับ รถ เก๋งสามารถขึ้นมาได้ที่ด้านบนนะครับ ไม่มีจำหน่ายอาหารนะครับ ผมใครที่จะมานะครับ แนะนำว่าให้ซื้อนะครับ ข้าวมาเตรียมขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยไม่มีนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ด้านล่างนะครับ เขาก็จะบอกไว้เหมือนกันว่า ข้างบนเนี่ยไม่มีอาหารนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยถ้าท่านมาถึงประมาณตอนเที่ยงหรือว่าจะกางเต็นท์ตอนเย็นเนี่ยก็ให้เตรียมอาหารมาให้เรียบร้อยนะครับ เส้นที่เห็นอยู่ตรงพื้นนี้นะครับ ผมก็จะว่าเป็นเส้นที่แบ่งจังหวัดระหว่าง กำแพงเพชรกับตากนะฮะ อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่า แต่ว่าดูจาก Google Map เนี่ยมันเขียนว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าณตรงนี้เนี่ยเขาไม่มีป้ายบอกนะครับว่าเป็นยังไงนะ ต้องบอกว่าอากาศเย็นมากๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ 20 องศา ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะเดินสำรวจนะครับ เดินช่องทางธรรมชาตินะครับ ก็สามารถที่จะเดินไปที่นี่ นะครับ เป็นผู้พิชิตภูสวรรค์นะครับ จังหวัดกำแพงเพชร ตรงนี้เนี่ยถ้าอ่านข้อมูลมาไม่ผิดเนี่ยอาจจะต้องเดินไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมง ทางก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็มีทางขึ้นไปนะครับ ชม วิวภูสวรรค์นะครับ แต่ว่าเราขอไม่ขึ้นแล้วกันนะตรงนี้ จุดชมวิวจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับถ้ามาช่วงเย็น โมโคจูน้อยนะครับเพราะว่าเราขึ้นโมโคจู ปกตินี่ไม่ไหว แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือเขาเปรียบเสมือนเป็น จุดที่เหมือนโมโคจูน้อยนะครับนี่ก็เป็นวิวนี้นะฮะด้านหลังก็จะเป็นโค้งถนนนี่สวยงามมากๆใครมาเนี่ยก็ แนะนำนะครับจุดนี้ห้ามพลาดจริงๆ จริงเขามีจุดชมวิวด้านหลังที่เป็นไม้อยู่ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า ตอนนี้ไม้มันผุนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไปตรงนั้น เนาะ เป็นไงบ้างครับ อากาศเย็นมากๆ ตอนนี้น่าจะประมาณ 20 องศาเอง จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือจุดชมวิวกิ่วกระทิงนะฮะนี่ด้านหลังต้องบอกว่าเทือกเขาเขาสลับซับซ้อนกันสวยงามมากนะครับสำหรับจุดนี้ไม่แพ้โมโคจูน้อยเลยนะไปเดี๋ยวเรากลับกรุงเทพกันแล้ว